เสียงกระซิบจากจักรวาลเตรียมตัวรับข่าวดีครั้งประวัติศาสตร์ เรื่องราวของหญิงสาวผู้ค้นพบพลังแห่งการฟังเสียงกระซิบจากจักรวาล และเตรียมพร้อมรับข่าวดีที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเธอไปตลอดกาล นิทานสร้างแรงบันดาลใจสำหรับผู้ที่เชื่อในโชคชะตาและพลังแห่งแรงดึงดูด บทที่หนึ่งราตรีแห่งดวงดาว ดาวนั่งอยู่ริมหน้าต่างห้องนอนเล็กๆของเธอ แสงจันทร์นวลสาดส่องลอดผ้าม่านบางเบาเข้ามาในห้อง อากาศยามค่ำคืนเย็นสบายชวนให้รู้สึกผ่อนคลาย แต่ในใจของดาวกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกว่างเปล่า เธอเงยหน้ามองไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ระยิบระยับราวกับเพชรเม็ดงามที่ถูกโรยไว้บนผืนผ้ากำมะหยี่สีดำสนิท ดวงดาวเหล่านั้นส่องแสงประกายเจิดจ้าท้าทายความมืดมิด ราวกับกำลังส่งเสียงกระซิบเบาๆมายังโลก ดาวเป็นหญิงสาววัย ยี่สิบสอง ปี ที่เพิ่งเรียนจบจากมหาวิทยาลัยมาได้ไม่นาน เธอมีความฝันมากมาย อยากจะทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ อยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้ แต่เมื่อมองย้อนกลับไปยังชีวิตที่ผ่านมา เธอกลับรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้ทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลยสักอย่าง เธอทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาดา ตื่นเช้าไปทำงานกลับบ้านกินข้าวดูทีวี แล้วก็นอนวนเวียนอยู่กับชีวิตประจำวันที่ซ้ำซากจำเจ จนบางครั้งเธอก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังจมดิ่งลงไปในความเบื่อหน่าย ฉันเกิดมาเพื่ออะไรกันแน่ ดาวพึมพำกับตัวเองเบาๆดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง เธอรู้สึกเหมือนว่าชีวิตของเธอกำลังขาดแรงบันดาลใจ ขาดเป้าหมายขาดความหมาย เธอไม่รู้ว่าตัวเองควรจะทำอะไรต่อไป ควรจะเดินไปในทิศทางไหนทันใดนั้นเอง ดาวก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากที่ไหนสักแห่ง เสียงนั้นหวานใสราวกับเสียงระฆังแก้ว แต่ก็ทรงพลังราวกับเสียงคำรามของพายุ เสียงนั้นดังแว่วมาในความเงียบสงัดของยามค่ำคืน ราวกับมาจากห้วงอวกาศอันไกลโพ้น ดาว เสียงนั้นเรียกชื่อเธอ ดาวตกใจจนตัวสั่นเทา เธอหันซ้ายหันขวามองไปรอบๆห้อง แต่ก็ไม่พบใครเลย มีเพียงความมืดมิดและความเงียบสงัดเท่านั้น ใครนะเธอถามออกไป แต่ก็ไม่มีเสียงใดตอบกลับมา มีเพียงเสียงลมที่พัดหวีดหวิวอยู่ภายนอกหน้าต่างเท่านั้นดาว ฟังให้ดี เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงนั้นชัดเจนยิ่งกว่าเดิม ราวว่ามันกำลังกระซิบอยู่ข้างหูของเธอ เตรียมตัว เตรียมตัวรับข่าวดีครั้งประวัติศาสตร์ ดาวขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เธอไม่เข้าใจว่าเสียงนั้นต้องการจะสื่ออะไรข่าวดีอะไรกัน ข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ ถึงขนาดที่เรียกว่า ประวัติศาสตร์ เลยเชียวหรือใครนะ คุณเป็นใครดาวถามอีกครั้ง น้ำเสียงของเธอสั่นเครือเล็กน้อย เธอรู้สึกหวาดกลัวอย่างบอกไม่ถูก เธอไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้มาก่อน ไม่เคยรู้สึกถึงพลังงานที่แผ่ออกมาจากเสียงนี้มาก่อน มันเป็นเสียงที่ทั้งน่ากลัวและน่าพิศวงเวลาเดียวกันจักรวาลกำลังส่งสาร เสียงกระซิบตอบกลับมา เสียงนั้นค่อยๆเลือนหายไป ราวกับว่ามันไม่เคยมีอยู่จริง ดาวนั่งนิ่งอยู่กับที่ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เธอไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เธอได้ยินเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงแค่จินตนาการของเธอเท่านั้น แต่ความรู้สึกบางอย่างในใจบอกเธอ ว่าสิ่งที่เธอได้ยินนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันมีความหมาย มันมีความสำคัญ มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเธอ อาจารย์ชิน อาจารย์ที่ปรึกษาของเธอสมัยเรียนมหาวิทยาลัย มักจะบอกเสมอว่าจงเปิดใจรับฟังเสียงจากจักรวาล เพราะจักรวาลมักจะส่งสัญญาณมาให้เราเสมอ แต่ดาวไม่เคยเชื่อจนกระทั่งวันนี้ วันที่เธอได้ยินเสียงกระซิบจากจักรวาลด้วยตัวเอง บทที่สองสัญญาณแห่งโชคชะตา บทที่สองสัญญาณแห่งโชคชะตา ดาวรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตประจำวันของเธอ เธอตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกสดชื่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แสงแดดที่ส่องลอดหน้าต่างเข้ามาดูเหมือนจะสว่างใสเป็นพิเศษ นกร้องเพลงเสียงดังกว่าปกติ ราวกับพวกมันกำลังส่งสัญญาณบางอย่างให้เธอรับรู้ ดาวพยายามที่จะไม่คิดมาก แต่ความรู้สึกประหลาดนั้นก็ยังคงวนเวียนอยู่ในใจของเธอตลอดทั้งวัน ระหว่างที่ดาวกำลังอ่านหนังสืออยู่ในห้องสมุด เธอได้พบกับหนังสือเก่าเล่มหนึ่งที่วางอยู่บนชั้นหนังสือชั้นบนสุด หนังสือเล่มนั้นมีปกที่ทำจากหนังสีน้ำตาลเข้ม และมีลวดลายประหลาดที่ดูเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์โบราณ ดาวรู้สึกถูกดึงดูดให้หยิบหนังสือเล่มนั้นมาเปิดอ่าน เมื่อเธอเปิดหน้าแรก เธอพบกับสัญลักษณ์เดียวกับที่อยู่บนปกหนังสือ มันเป็นรูปวงกลมที่มีจุดตรงกลางและมีเส้นโค้งล้อมรอบ ดาวไม่เคยเห็นสัญลักษณ์นี้มาก่อน แต่เธอรู้สึกว่ามันมีความหมายบางอย่างที่สำคัญซ่อนอยู่ ดาวเริ่มค้นคว้าเกี่ยวกับสัญลักษณ์โบราณในหนังสือเล่มอื่นๆ และในอินเทอร์เน็ต เธอพบว่าสัญลักษณ์นี้เคยถูกใช้ในอารยธรรมโบราณหลายแห่ง และมีความหมายที่เกี่ยวข้องกับโชคชะตา การเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้นใหม่ ดาวเริ่มเชื่อว่าสัญลักษณ์นี้อาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่ากำลังจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ ในขณะที่ดาวกำลังเดินกลับบ้าน เธอได้ยินบทสนทนาของคนสองคนที่กำลังคุยกันอยู่ข้างทาง เธอไม่ได้ตั้งใจที่จะแอบฟัง แต่คำพูดบางคำพวกเขาดึงดูดความสนใจของเธออย่างมาก คนหนึ่งพูดว่า ฉันฝันเห็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยแสงสีทอง และมีเสียงเพลงที่ไพเราะอีกคนตอบว่า ฉันก็ฝันเห็นเหมือนกัน ฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าความฝันของเรากำลังจะเป็นจริง ดาวตกใจมาก เพราะความฝันที่คนเหล่านั้นพูดถึงนั้นเหมือนกับความฝันที่เธอฝันเมื่อหลายปีก่อน ความฝันนั้นเป็นแรงบันดาลใจให้เธอเริ่มเดินทางตามหาความฝันของตัวเอง ดาวเริ่มเชื่อว่าการได้ยินบทสนทนานี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเธอมาถูกทางแล้ว และเธอกำลังจะเข้าใกล้ฝันของเธอมากยิ่งขึ้น ดาวตัดสินใจที่จะไปพบกับอาจารย์ชิน อาจารย์ของเธอเป็นผู้ที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญในเรื่องของสัญลักษณ์ โบราณและเรื่องราวลี้ลับต่างๆ ดาวหวังว่าอาจารย์ชินจะสามารถช่วยเธอไขปริศนาของสัญลักษณ์ที่เธอพบในหนังสือเก่าได้ เมื่อดาวเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้อาจารย์ชินฟัง อาจารย์ชินก็ขมวดคิ้วด้วยความสนใจ อาจารย์ชินบอกว่าสัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์ที่หายากและมีความหมายที่ซับซ้อน มันเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิต และอาจนำพามาซึ่งโชคลาภและความสำเร็จ อาจารย์ชินแนะนำให้ดาวตั้งใจฟังเสียงของหัวใจตัวเอง และสังเกตสัญญาณต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัว เพราะสัญญาณเหล่านั้นจะนำทางเธอไปสู่ความฝันของเธอ อาจารย์ชินยังบอกอีกว่า ดาวเป็นคนที่มีพรสวรรค์และความสามารถพิเศษ และเธอควรจะใช้สิ่งเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด ดาวรู้สึกขอบคุณอาจารย์ชินเป็นอย่างมาก คำแนะนำของอาจารย์ชินทำให้เธอมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น เธอตัดสินใจที่จะเปิดใจรับทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆที่รออยู่ข้างหน้า ดาวกลับบ้านด้วยความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังและความตื่นเต้น เธอรู้ว่ากำลังจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ และเธอพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าเพื่อค้นหาความหมายของมัน เธอเปิดหน้าต่างห้องนอนของเธอออก และมองไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว เธอรู้สึกว่าจักรวาลกำลังส่งสัญญาณบางอย่างมาให้เธอ และเธอกำลังจะได้รับข่าวดีครั้งประวัติศาสตร์ บทที่สามเพื่อนร่วมทาง บทที่สามเพื่อนร่วมทางแสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมายังตลาดสดที่คึกคัก ดาวเดินเบียดเสียดผู้คนพลุกพล่าน มองหาสมุนไพรละบางชนิดที่แม่ฝากซื้อเสียงตะโกนขายของดังระงมไปทั่วบริเวณทั้งเสียงขายผัก ผลไม้เนื้อปลา และของใช้อื่นๆ ดาวรู้สึกว่าวุ่นใจเล็กน้อยกับภารกิจใหม่ที่ได้รับมอบหมายจากจักรวาล เธอไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรดี จะหาพลังวิเศษที่ว่าจากที่ไหน และจะควบคุมมันได้อย่างไร ขณะที่ดาวกำลังเลือกซื้อตะไคร้ จู่ๆ ก็มีเสียงทักทายมาจากด้านหลัง หนูน้อยสนใจเรื่องพลังจักรวาลหรือ ดาวหันไปมองพบชายชราหน้าตายิ้มแย้ม สวมเสื้อผ้าสีขาวสะอาดตา ผมยาวสีดอกเลาถูกมัดไว้ด้านหลัง ดวงตาของเขามีประกายแห่งความเมตตาที่ทำให้ดาวรู้สึกอบอุ่นใจอย่างประหลาดเออค่ะ ดาวตอบอย่างเก้ๆ กังกังคุณรู้เรื่องนี้ด้วยหรอคะ ชายชรายิ้มกว้างข้าชื่อชินเรียกข้าว่าอาจารย์ชินก็ได้ ข้าศึกษาเรื่องพลังจักรวาลมานานหลายปีแล้ว เขายื่นมือมาจับมือดาวอย่างอ่อนโยน ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังตามหาอะไร และข้าพร้อมจะช่วยเหลือเจ้า ดาวรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ แล่นผ่านร่างกายเมื่อมือของอาจารย์ชินสัมผัสเธอ เธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แผ่ออกมาจากตัวเขา อาจารย์ชินพาดาวไปยังมุมสงบของตลาด ซึ่งเป็นร้านชาเล็กๆ ที่เงียบสงบสั่งชาสมุนไพรให้ดาว แล้วเริ่มอธิบายเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดให้ดาวฟัง เขาอธิบายว่าทุกสิ่งในจักรวาลล้วนเชื่อมโยงกันด้วยพลังงาน และความคิดของเรามีพลังในการดึงดูดสิ่งต่างๆ เข้ามาในชีวิต ความคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง หากเจ้าคิดถึงสิ่งดีๆ สิ่งดีๆ ก็จะเข้ามาในชีวิตเจ้าอาจารย์ชินกล่าว ดาวตั้งใจฟังอาจารย์ชินอย่างละเอียด เธอรู้สึกว่าสิ่งที่อาจารย์ชินพูดนั้นสมเหตุสมผล และสอดคล้องกับสิ่งที่เธอเคยรู้สึกมาตลอด อาจารย์ชินอธิบายต่อไปว่า การเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลนั้นต้องอาศัยสมาธิและการฝึกฝนจิตใจ เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมความคิดของตัวเองให้ได้ อาจารย์ชินกล่าว และเจ้าต้องเปิดใจรับพลังงานจากจักรวาลอาจารย์ชินแนะนำให้ดาวเริ่มฝึกสมาธิ โดยให้นั่งในท่าสบายๆ หลับตาลงและหายใจเข้าออกลึก ช้าๆ พร้อมกับจินตนาการถึงแสงสว่างที่แผ่ออกมาจากจักรวาล แล้วซึมซับแสงสว่างนั้นเข้ามาในร่างกายดาวทำตามที่อาจารย์ชินแนะนำ เธอรู้สึกผ่อนคลายอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนในช่วงแรก เจ้าอาจจะรู้สึกว่ามันยาก อาจารย์ชินกล่าว แต่เมื่อเจ้าฝึกฝนไปเรื่อยๆ เจ้าจะเริ่มรู้สึกถึงพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเจ้า และเจ้าจะสามารถควบคุมพลังงานนั้นได้ ดาวพยายามตั้งสมาธิตามที่อาจารย์ชินบอก ในขณะที่หลับตาลง เธอเห็นภาพแสงสีทองสว่างจ้าค่อยๆ แผ่เข้ามาในจิตใจของเธอ ความกังวลและความกลัวค่อยๆ จางหายไป เธอรู้สึกถึงความสงบและความสุขที่ลึกซึ้ง อาจารย์ชินบอกว่าการฝึกสมาธิเป็นเพียงก้าวแรกในการเชื่อมต่อกับจักรวาล นอกจากนี้ดาวต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติ ตระหนักถึงความคิดและการกระทำของตัวเองอยู่เสมอ เจ้าต้องทำทุกอย่างด้วยความรักและความเมตตาอาจารย์ชินกล่าว และเจ้าต้องช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจ ดาวรับฟังคำแนะนำของอาจารย์ชินด้วยความตั้งใจ เธอรู้สึกว่าอาจารย์ชินเป็นเหมือนครูที่เธอรอคอยมานาน หลังจากที่ดาวฝึกสมาธิ อาจารย์ชินก็สอนวิธีควบคุมพลังจักรวาลเบื้องต้นให้เธอ เขาบอกว่าพลังจักรวาลสามารถใช้เพื่อรักษาเยียวยา และสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้ แต่ต้องใช้อย่างระมัดระวังและด้วยความรับผิดชอบ พลังจักรวาลเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ อาจารย์ชินกล่าว หากใช้ในทางที่ผิด มันอาจนำมาซึ่งความหายนะได้ อาจารย์ชินเน้นย้ำถึงความสำคัญของการมีสติ และศีลธรรมในการใช้พลังจักรวาล เมื่อตะวันเริ่มคล้อยต่ำ ดาวก็กล่าวลาอาจารย์ชินด้วยความเคารพ เธอรู้สึกขอบคุณอาจารย์ชินเป็นอย่างมากที่ให้ความรู้และคำแนะนำแก่เธอ ข้าจะตั้งใจฝึกฝนตามที่อาจารย์บอกค่ะ ดาวกล่าว อาจารย์ชินยิ้มให้ดาวอย่างเมตตา ขอให้เจ้าโชคดีนะดาว เขาโบกมือลาดาว และหายตัวไปในฝูงชน ดาวเดินออกจากตลาดด้วยความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมด้วยความหวัง เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าอาจจะไม่ง่าย แต่เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่น บทที่สี่การเดินทางภายใน บทที่สี่การเดินทางภายในดาวนั่งขัดสมาธิ อยู่กลางสวนดอกไม้ที่อาจารย์ชินดูแลอย่างดี แสงแดดยามเช้าสาดส่องลอดผ่านกลีบดอกไม้สีสันสดใสอากาศบริสุทธิ์เต็มไปด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆ ของดอกไม้หลากหลายชนิด เธอหลับตาลงช้าๆ พยายามควบคุมลมหายใจให้สม่ำเสมอ ตามคำแนะนำของอาจารย์ชิน ลมหายใจเข้าลมหายใจออก แต่ความคิดฟุ้งซ่านก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของเธอ เรื่องราวในอดีต ความกังวลเกี่ยวกับอนาคต ความไม่มั่นใจในตัวเอง ทั้งหมดถาโถมเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อนดาวเอ๋ย การเดินทางที่แท้จริงไม่ได้อยู่ภายนอก แต่อยู่ภายในจิตใจของตนเอง เสียงอาจารย์ชินดังขึ้นเบาๆ จากด้านหลังดาวลืมตาขึ้น มองอาจารย์ด้วยความสงสัย อาจารย์ชินเดินเข้ามานั่งลงข้างๆเธอ ยิ้มให้อย่างอ่อนโยน เมื่อจิตใจสงบลง เราจึงจะสามารถมองเห็นตัวเองได้อย่างชัดเจน มองเห็นความกลัว ความกังวล และความไม่มั่นใจที่แท้จริงแล้ว เป็นเพียงเงาที่บดบังความเข้มแข็งภายในตัวเรา ดาวพยักหน้า เข้าใจในสิ่งที่อาจารย์ชินพูด แต่การทำให้จิตใจสงบนั้นยากเย็นเสียเหลือเกิน อาจารย์ชินยื่นมือมาจับมือเธอเบาๆ ลองจินตนาการว่าจิตใจของเธอคือท้องทะเลที่กว้างใหญ่ คลื่นลมที่ถาโถมเข้ามาก็คือความคิดและความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ใต้คลื่นลมนั้น ยังคงมีความสงบและความเงียบสงัดอยู่เสมอ จงดำดิ่งลงไปในความสงบนั้น แล้วเธอจะพบกับความเข้มแข็งที่ซ่อนอยู่ดาวหลับตาลงอีกครั้ง พยายามจินตนาการถึงท้องทะเลที่อาจารย์ชินกล่าวถึงเธอหายใจเข้าลึกๆ และค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆ พยายามปล่อยวางความคิดและความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้น ปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนคลื่นลมที่พัดผ่าน นานเท่าไหร่ไม่รู้ดาวรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังดำดิ่งลงไปในความว่างเปล่า ความรู้สึกกลัวและความไม่มั่นใจเริ่มจางหายไป และแทนที่ด้วยความสงบและความเงียบสงัดอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ในความสงบนั้นดาวได้เผชิญหน้ากับความกลัว และความไม่มั่นใจของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา เธอเห็นภาพตัวเองในอดีต ภาพที่ล้มเหลว ภาพที่ผิดพลาด ภาพที่ถูกตัดสิน เธอรู้สึกเจ็บปวดและเสียใจ แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็เริ่มเข้าใจว่าความผิดพลาดเหล่านั้นเป็นส่วนหนึ่งของเธอ เป็นบทเรียนที่ทำให้เธอเติบโตขึ้น ความกลัวและความไม่มั่นใจไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อนร่วมทาง เสียงอาจารย์ชินดังขึ้นในจิตใจของเธอ พวกมันมาเพื่อเตือนให้เรารู้ ว่าเรากำลังก้าวออกจากเขตปลอดภัยของเรา กำลังเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆ จงขอบคุณพวกมันและเรียนรู้จากพวกมัน ดาวรู้สึกถึงพลังบางอย่างไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเธอพลังแห่งความเข้มแข็ง พลังแห่งความกล้าหาญ พลังแห่งความรัก เธอเริ่มเข้าใจว่าความเข้มแข็งที่แท้จริงไม่ได้มาจากการหลีกหนีความกลัว แต่มาจากการเผชิญหน้ากับมัน และเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมัน เธอเห็นภาพตัวเองในอนาคต ภาพที่ประสบความสำเร็จ ภาพที่มีความสุข ภาพที่ช่วยเหลือผู้อื่น เธอรู้สึกถึงความหวังและความกระตือรือร้นที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าอาจจะไม่ราบรื่น อาจจะมีอุปสรรคและความท้าทายมากมาย แต่เธอไม่กลัวอีกต่อไป เพราะเธอรู้ว่าเธอมีความเข้มแข็งภายในที่สามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ดาวลืมตาขึ้น มองอาจารย์ชินด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ขอบคุณค่ะอาจารย์หนูเข้าใจแล้ว เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น อาจารย์ชินยิ้มให้เธออย่างภูมิใจ จงจำไว้ดาวเอ๋ย ความเข้มแข็งที่แท้จริงนั้นอยู่ในตัวเธอเองเสมอ จงเชื่อมั่นในตัวเอง และอย่าท้อแท้ ดาวลุกขึ้นยืนรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนใหม่ เธอรู้สึกเบาสบายและเป็นอิสระจากความกลัว และความไม่มั่นใจที่เคยครอบงำจิตใจเธอ อาจารย์ชินชี้ไปที่ต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นตระหง่านอยู่กลางสวน ดูต้นไม้นั่นสิดาวเอ๋ย มันผ่านพ้นฤดูกาลต่างๆ มามากมาย ทั้งลมพายุแสงแดด และความแห้งแล้ง แต่มันก็ยังคงยืนหยัดอยู่ได้ เพราะรากของมันยังลึกลงไปในดินดาวมองไปที่ต้นไม้ใหญ่ เข้าใจในสิ่งที่อาจารย์ชินต้องการสื่อ รากที่ยังลึกลงไปในดิน ก็เปรียบเสมือนความเข้มแข็งภายในจิตใจ ที่จะช่วยให้เธอผ่านพ้นอุปสรรค และความท้าทายต่างๆ ไปได้จงสร้างรากที่แข็งแกร่งให้กับตัวเองดาวเอ๋ย อาจารย์ชินกล่าว รากแห่งความรัก รากแห่งความเมตตา รากแห่งความอดทน และรากแห่งความเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อเธอมีรากที่แข็งแกร่งแล้ว ไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถโค่นล้มเธอได้ดาวพยักหน้า รับคำสอนของอาจารย์ชินไว้ในใจ เธอรู้ว่าการเดินทางภายในของเธอยังไม่สิ้นสุด แต่เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า ด้วยความเข้มแข็งและความเชื่อมั่นในตัวเอง จากนี้ไปดาวจะฝึกฝนสมาธิอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะเข้าถึงความสงบและความเข้มแข็งภายในจิตใจของตัวเอง เธอจะเรียนรู้ที่จะรักและเมตตาตัวเอง และผู้อื่น เธอจะอดทนต่อความยากลำบาก และเชื่อมั่นในพลังแห่งจักรวาล เธอรู้ว่าข่าวดีครั้งประวัติศาสตร์กำลังจะมาถึง และเธอจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อที่จะรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และปล่อยออกมาอย่างช้าๆ รู้สึกถึงความสงบและความมั่นใจที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเธอ เธอพร้อมแล้วสำหรับการเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม การเดินทางสู่จักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาล บทที่ ห้า ข่าวดีแห่งจักรวาล ดาวนั่งอยู่ริมหน้าต่าง มองออกไปยังท้องฟ้าสีคราม แสงแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาในห้อง อากาศเย็นสบายในเดือนธันวาคม ทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายสำหรับเธอ เธอการเปลี่ยนแปลงมากมายเกิดขึ้นในชีวิต ทั้งเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว และการค้นพบตัวเองดาวเริ่มเรียนรู้ที่จะฟังเสียงภายในจิตใจมากขึ้น เรียนรู้ที่จะเปิดใจรับฟังจักรวาลที่ส่งสัญญาณมาให้เธอ อาจารย์ชินบอกเสมอว่า จักรวาลจะส่งสัญญาณมาให้เราเสมอ เพียงแต่เราต้องเงียบและตั้งใจฟัง ดาวพยายามทำตามคำแนะนำนั้นอย่างเคร่งครัด เธอฝึกสมาธิฝึกการสังเกต และพยายามทำความเข้าใจความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ขัดจังหวะความคิดของดาว เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู พบว่าเป็นเบอร์ที่ไม่คุ้นเคย ใจของเธอเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูก เธอสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็รับสาย สวัสดีค่ะ ดาวพูดค่ะ ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะมีเสียงทุ้มนุ่มตอบกลับมาว่า สวัสดีครับคุณดาว ผมโทรมาจากบริษัท ดาวฟังอย่างตั้งใจหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อได้ยินสิ่งที่ปลายสายพูด เธอแทบไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง นี่คือข่าวดีที่เธอรอคอยมานาน ข่าวดีที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล น้ำตาคลอเบ้า เธอพยายามควบคุมเสียงไม่ให้สั่นเครือ หลังจากวางสาย ดาวรีบโทรหาอาจารย์ชินด้วยความตื่นเต้น อาจารย์คะ หนูได้รับข่าวดีแล้วค่ะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ อาจารย์ชินหัวเราะเบาๆอย่างใจดี ฉันรู้ว่าเธอทำได้ดาว เธอเป็นคนที่มีความสามารถและมีความมุ่งมั่น ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอเสมอ ดาวรู้สึกขอบคุณอาจารย์ชินอย่างสุด ซึ้งอาจารย์ชินเป็นเหมือนแสงสว่างนำทางให้เธอเสมอ คอยให้คำแนะนำและกำลังใจในวันที่เธอรู้สึกท้อแท้ ดาวนัดเจอกับอาจารย์ชินที่ร้านกาแฟเล็กๆ ใกล้บ้าน ทั้งสองนั่งคุยกันอย่างออกอด ดาวเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับข่าวดีที่เธอได้รับให้อาจารย์ชินฟัง อาจารย์ชินแสดงความยินดีกับเธออย่างจริงใจ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นดาว เธอมีศักยภาพอีกมากมายที่จะทำได้อย่าหยุดที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง อาจารย์ชินกล่าว ดาวพยักหน้าด้วยความตั้งใจ เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล แต่เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งด้วยความมั่นใจ ดาวเริ่มแบ่งปันปันประสบการณ์ของเธอให้ผู้อื่นฟัง เธอเล่าถึงการเดินทางของการค้นพบตัวเอง การเปิดใจรับฟังเสียงจากจักรวาล และความสำคัญของการเชื่อมั่นในตัวเอง เธอหวังว่าเรื่องราวของเธอจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นกล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone และทำตามความฝันของตัวเอง ทุกคนมีความสามารถพิเศษอยู่ในตัวเอง เพียงแต่ต้องค้นหาและพัฒนาศักยภาพนั้น ดาวกล่าวในการบรรยายครั้งหนึ่งของเธอผู้ฟังต่างตั้งใจฟังเรื่องราวของดาว หลายคนเข้ามาขอบคุณเธอที่ช่วยจุดประกายความหวังในใจของพวกเขา ดาวได้รับเชิญไปพูดในรายการวิทยุและโทรทัศน์หลายรายการ เธอใช้โอกาสนี้ในการเผยแพร่แนวคิดของเธอให้กว้างขวางยิ่งขึ้น เธอเชื่อว่าทุกคนสามารถสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้ เพียงแค่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง และเปิดใจรับฟังจักรวาลที่คอยส่งสัญญาณมาให้เสมอ ดาวกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายที่กำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิต ในคืนหนึ่ง ดาวออกไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ เธอเงยหน้ามองไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวนับล้านดวง แสงดาวระยิบระยับสวยงามจับตาดาว รู้สึกขอบคุณจักรวาลที่นำพาเธอมาสู่จุดนี้ เธอรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับทุกสิ่งในจักรวาล เธอเป็นส่วนหนึ่งของพลังงานอันยิ่งใหญ่ที่ขับเคลื่อนทุกสรรพสิ่ง ดาวสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยออกมาอย่างช้าๆ เธอรู้สึกสงบและผ่อนคลายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าอาจไม่ได้ราบรื่นเสมอไป แต่อย่างน้อยเธอก็รู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว จักรวาลจะคอยนำทางและสนับสนุนเธอเสมอ ดาวหลับตาลง แล้วส่งความรักและความขอบคุณไปยังจักรวาล เธอรู้สึกถึงพลังงานที่ตอบสนองกลับมา เธอรู้ว่าเธอพร้อมสำหรับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นดาวลืมตาขึ้นอีกครั้ง แสงดาวส่องประกายเจิดจ้าในดวงตาของเธอ เธอเดินกลับบ้านด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความหวังและความสุข เธอรู้ว่าข่าวดีแห่งจักรวาลนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินเดินทางอันแสนวิเศษของเธอ